สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ สุผู้สุคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง ที่รับชมทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับเป็นตอนเที่ยงของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 เดือน พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยง เราจะมาหา อาหารริมรั้วนะครับ หาแนวกินพี่น้อง เดี๋ยว นี่ดีกว่า มาหาเก็บบักถั่วดีกว่านะครับ เป็นถั่วฝักยาวนะครับยายเอ็มออนแกปลูกไว้ โอ้ เป็นบักถั่วแร่พี่น้อง โอ้ นี่ก็เป็นร่องรอยการเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ โอ้ แก่ไปโพดบ่เนี่ย โอ้ยกำลังตำดีพี่น้อง นี่ เป็นบักถั่วแร่นะครับ บักถั่วปีนะครับ บ้านเฮาเอิ้นบักถั่วปี โอ้ย 4-5 ฝักนะก็อิ่มแล้วเนี่ยผู้เดียว นี่ปลูกอยู่หน้าบ้านเลยครับนี่ นี่ตัวบ้านนี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้าน ปลูกไว้บ่ได้หดน้ำได้กินอีหลี โอ้ มีเพลี้ยไหมเนี่ย โอ้ เพลี้ยพี่น้องแห่งดก เพลี้ย เพลี้ย โอ้ย เก็บบักถั่วแร่มาตำ นี่ โอ้ย ส่ำนี้ก็พอแล้วเนี่ยผู้เดียว เก็บใส่ตู้เย็น เก็บใส่ตู้เย็นส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันกินไม่หมด กินคนเดียวมันหลายโพด นี่ บักถั่วแร่บักถั่วปี สีม่วงนะครับ ถั่วสีม่วง แต่ผมเอิ้นมันบักถั่วแร่ เพีย โอ้ย แก่แล้วก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ นะ เดี๋ยวเต็มเลย <laughs> เต็มเลยพี่น้องเต็มเลย พูดนะ โอ้ โอ้มีมดด้วย เนาะหมดนะอันนี้ก็เตรียมกลับมือแล้วนะ พอแล้วเดี๋ยว ค่อยเอาไปเก็บตอนเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็น ดงดอกสโหน ดงดอกสโหนที่ยายเอ็มออนแกเก็บไปขายทุกวันนะครับตัวนี้นะครับ เอา พี่น้อง คลิปนี้คลิป สั้นๆนะครับ คลิปสั้นๆคลิปไม่ยาวนะครับ นี่ <laughs> เก็บบักถั่วแล่ <laughs> บักถั่วแล่หรือบักถั่ว สีม่วงนะครับ โอ้ ผักแสนคำพี่น้อง นี่ ผักใหญ่ไหม โอ้นะ โอ้ย อ่อมใส่น้องหัวมึงเด้เนาะ พูดนะ โอ้เข้าทาเข้าทา เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ คงจะเป็นคลิปสั้นๆ แค่นี้แหละนะครับ เก็บถั่วไปตำตอนเที่ยง นี่ เด็กหญิงคณะ เอาขอบคุณพี่น้อง